สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อ่ะเป็นคลิปของนี่จ้ะ
ทะเล
พ่อกระต่ายพ่อกระต่าย
พ่อกระต่ายน้อยนะคะใช่เป็น
วันนี้พ่อกระต่ายมา
funny moments ของน้อง่จงกุ๊กนั่นเองน้องจะน่ารักขนาดไหนนะเรามาดูกันเลยดีกว่า
ใช กดดูกดเลย
โยโผล่มาก็ โยซิโอ
ชื่อคลิปมัน Try Not to Laugh เพราะฉะนั้นก็
เราจะไม่ try นะคะ เพราะคิดว่าน่าจะ try ไม่ได้
อืม
โอ
โอ้้ไม่ลาฟอ่ะลาฟไม่ลงเลยอ่ะ โอ้พ่อโอ้
inner โอ้
ดีดา
คนละ feel เมื่อกี้เลย เพลงมันเศร้าเพลงมันเศร้า
โอ้สุดสุด
เสียงพ่อหนุ่มเสียงทุ้มทำให้น้องเศร้า
อืม อ่า
เด็กน้อยมากเลยดูพวกผมดิ
เออ
อุ้ย อุ้ย
อืม
อ๋อวีเป็นอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะปิกาจูอ่ะ
เออ อืม โอ้
하와이 뽀지드까지 귀엽게 느끼신다면
อ๋อ
พริ้ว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 
ทำไมใส่เต็มเบอร์นั้นนะ
น้องเต็มที่ทุก step
เออ คุณ
อุ้ย
ทำไมนอนกันอย่างเงี้ย
อุ้ย อายากอุ้ยเนี่ยใส่แว่นน่ารักมากเลยอ่ะโอ้โหแรงมาก
อ๋อ โอ้ โอ้โห
เอวจะหักอ่ะลูกอุ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะ
อ๋อ โอ้โห
twerk ด้วย twerk ด้วย
สุดมาก อ๋ออ๋อโอ้
เด็กน้อย
อืม
อ๋อนี่ไง
โอ้ย
หลับแล้วตก โอ้ยหนูลูกหลับหลับจริงตกจริง
โอ้
<laughs> โอ้ย
สงสารคนเห็นจังเลยคนเห็นน่าจะอดขำไม่ได้
โอ้ โอ้
มึงนั่นนางไม่ตื่นแล้วนะ
หลับ
นางก็ยาวไปเลยนะ
หลับจริง
안녕하세요.
เอ็นดู
반갑습니다. <laughs>
มึงจะมีสักกี่คนที่มาทำแบบนี้วะ
<laughs>
정국이가 카메라만 보면 뽀뽀하는 버릇이.
เด็กก็ชอบจุ๊บ
อ๋อ ก็มาชอบจูบ อ่ะ
คนนี้ก็น่ารัก
เออ
좀 구하면 안 돼요, 제가? 안 돼.
โอ้ร้องไห้ร้องไห้โอ้ยเศร้าเศร้าอืม
들 중 가장 들끓는 피를 가진 멤버는 누구입니까?
바로 당신입니다.
그렇죠. 바로 저입니다.
อื ม
อ่ะ
อุ้ยหลับป่ะลูก
อ๋อ อ่ะ โอ้
อุ้ย แปรงสองอัน อุ้ยเอ็นดูจังเลยน่ารัก
ฟันจะสะอาดเวอร์นะถ้าอย่างนั้นนะ อืมดุมาก เนาะดุมาก
ความพยายาม สงสารชูก้าจังเลยดูนางไม่ค่อยอยากจะสู้เท่าไหร่
방탄소년단의 미친놈.
อ่ะ อ๋อ ใส่เต็มมากนะ โอ
โอ้
자, 정국이는 거의.
정국아.
เมื่อกี้ก็เพลงโดบใช่ไหม
มึงตื่นตื่นตื่นเออ
อุ้ยน่ารักจังเลย
เจ้าพ่อเท้าไฟนะ แต่ใดก็คือเสียงหัวเราะของจินอ่ะเอ็นดูอ่ะ อุ้ยอุ้ยลื่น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 
โอ้ คนเราจะเล่นยังไงให้ออกมาเป็นท่าได้วะกูถามว่า อืม มีความจังหวะดีอ๋อ โถ
ไม่เอ็นดูทั้งคู่เลยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึง
เอ็นดู มีความนอนแล้วหัวแบบ
เออ โค้งลงมา โอ้ยแกล้งเลย
ทำไมแกล้งเขาล่ะ อุ้ยหน้าเด็กมากเลยตอนนี้ดิเห็นไหม
โอ้ ยเด็กน้อยน่ารักเนาะ
เออ คนโดนแกล้งก็คือน่าสงสารมาก
ทำไมแกล้งพี่เขาอะลูกเออก็ปล่อยให้น้องแกล้งเนาะ
เออ อืม
อุ้ยได้ดูด้านสดใช่ไหมดีจัง
เออ
ว้า แบ่งแบ่งแบ่ง
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยผม
หัวหัวหัว
อุ้ย
อุ้ย
정아 한번 더 보여줘. 선풍기는 쐬는 게 아니야.
อ๋อ
อุ้ย
อยากกินพัดลม
โอ้ คาริสม่านะ
อืมเริ่มไปไกลแล้ว
โอ้พ่อคนหล่อ
เริ่มไปไกลแล้ว
หัวเราะอร่อยอ่ะชอบ
새콤달콤 냄새 풍기네.
หลับอ่ะ
ไม่รับรู้
멋쟁이도
ไม่รับรู้
저 잡니다. 아직도 자고 있어요.
ปล่อยให้ฉันอยู่ในโลกของฉันต่อไป
เออปล่อยให้น้องหลับไป
웃겨주실래요, 정국 씨? 뭐 할 수 있는 거 없나요, 몸으로?
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย อ๋อ
Try to escape อุ้ย
อุ้ยนางแข็งแรงมากเลยนะ
เออยกทีนึงจิมินหุ่นบางนี่นะ หมาเห่าอีกแล้วอ่ะ
อืม
อุ้ย โอ๊ยทำได้ไง
ความคิดสร้างสรรค์นะ
คิดได้ไงเนี่ยดื้อนะเนี่ยอย่างงี้
야 거기 아니야.
ซนจังเลยลูก อุ้ยหลับ
อืม
เอ็นดูอ่ะ
อืมขนาดเขาลงแล้วนะใครจับหัวเขากัน
ไม่ดู โอ้
เราไม่รู้เรื่องเลยนะ
อุ้ยหลับลึกมาก
โอ้ยนางเป็นคนหลับลึกมากเลยนะอย่างเมื่อกี้ตอนที่นางตกลงมาเห็นปะ
อุ้ยตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
แบบนางก็ไม่รู้ตัวนะนางก็นอนต่อนะ อ่ะ
อุ้ยน่ารัก
ทำไมรอดล่ะ
เออ
องศานั้นไม่น่ารอดนะ ว่าเรียนแบบไก่
จะสู้จะตีกับไก่ จะตี
อ๋ออีท่านี้ท่าไก่ของที่เกาหลีเขาทำกันใช่ไหมที่ยืนขาเดียวจำได้
เออใช่ เล่นตีไก่ไงไก่ชน
อ๋อโอ้หาเรื่องโอื
อ
้
ม
หาเรื่องหาเรื่อง
나는
뭐야?
야 지민아 빨리 빨리 서.
เอ็นดูอะน้องหลับอ่ะ
좋아.
우리도 몰라. 그냥 쓰고 보는 거야.
자, 좀 잡겠어요.
อืมแล้วดูหน้าสิ
ตื่นยังโอ้
ขนาดหลับกับมึง อืม
หนอ
อ่ะ
<laughs> อุ้ย
โอ้
เออดื้อดีจัง อุ้ย
โอ้ย อ๋อ
เออ
อ่า
โอ้ย
โอ้ยเสื้อขาด
โอ้ อุ้ยน้องเล่นดูจังเลยอ่ะตอนเด็กๆนะน่ารักน่ารัก
เออ ดูสิเล่นจนน้องเสื้อขาดหมดเลย
อืม
โอ้พี่
อ่ะคู่กัดคู่กัดคู่กัด
แพ้นะ
โอ้แพ้ตลอดอ่ะ <laughs> เล่นใหญ่มาก
อ้าวโอ้แต่ละ ดีใจก็ดีใจมาก
อุ้ย
อ๋อชนะอย่างต่อเนื่องโอ
<laughs> อุ้ยดูท่าท่าดีใจ
้ ชนะอย่างต่อเนื่องนะอ๋อ
ดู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 ท่าดีใจ
ความต่อเนื่องนี้นะ อ๋อ
โอ้โอ
โอ้
้
อืมขอบคุณเนอะ
เออเออเออแต่งตัวน่ารักจังเออดีดมาก
เหนือสิ่งอื่นใดคืออะ เรายอมรับว่านางเก่งนะนางชนะอย่างต่อเนื่องนะ
อืม
정국이가 쏘다.
อ่า อืม โดนแกล้ง
เออ เด็กน้อยอะเนาะพี่เอ็นดู
เออ
Time is over. Time is over.
อ๋อโอ้เนื้อเท่
จบแล้ว
นั่งอย่างเท่มาก
เออ
อ่า
Fire
เหนือสิ่งอื่นใดคือสองคนข้างๆก็คือ
อันนี้ Law of Jungle เหรอไม่ใช่
แย่งซีน ขโมยซีนไปเลยนะ
เออ
อ่า
น่ารัก <laughs> บายบาย
จบแล้วว่าอืมไม่ดีเลย
มีความสนเล่นใหญ่อะ
ทำไมสั้นจังเลย
น้องเล่นใหญ่นะทุกสิ่งเต็มที่ทุกสิ่งแต่หลับแล้วน่าเอ็นดูจังเลยอะตอนหลับอะ
เออ แต่ชอบตอนนางนอนมากเลยนะ
น่าเอ็นดูเนาะดูแบบเป็นเด็กน้อยจริง
ไม่มีใครสามารถแบบว่าปลุกนางได้จริงๆนะนางต้องเหมือนตื่นเองอ่ะ
หลับลึก
เออต่อให้คนปลุกก็แบบตื่นมาก็หลับต่อ
แต่ถ้าคิดอีก คิดอีกทีนึงก็งานเยอะอะเนาะ
เออ
เด็กน้อยด้วยพี่ก็เอ็นดู พี่ก็เอ็นดูแต่นางซนมากเลยอะนางดูซนมากเลยอะมีความซนมีความดื้ออะ
เออ เหมือนทุกคนจะบอกว่าอะตามใจอ่ะแบบน้องอยากทำอะไรให้ทำอืม
เด็กน้อยอะเนาะ
เออมีความแบบน่ารัก
เล็กที่สุดอะเนาะเลี้ยงมาเนาะ เลี้ยงพี่จินมานะ
เลี้ยงตั้งแต่ยังแบบเบาะ
น้องอุตส่าห์เลี้ยงพี่จินมาก็นะทุกคนก็เลยต้องยอมน้อง
อ่ะ เออ น้องเลี้ยงพี่จินมาใช่
<laughs> ทุกคนก็ต้องยอมน้องอะนะ
อืม
เออน่ารักน่าชังน่าเอ็นดู <laughs> คลิปนี้ก็
จองกุ๊ก
ลาไปก่อนกับจองกุ๊กนะคะคลิปหน้าเราจะมาทำใครก็รอติดตามชมนะคะสำห่รับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช ครับ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
มา